ยุพราชครับ ท่านยุพราช
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมยุพราช บัวอินทร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคประชาธิปัตย์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ วันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านประธานที่ได้ให้โอกาสผมอภิปราย ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ซึ่งรัฐบาลได้กำหนดไว้ที่ สองจุดห้าสอง ล้านล้านบาท ซึ่งกระผมไม่เห็นด้วยนะครับและจากนี้ก็คือเหตุผลประกอบที่กระผมไม่เห็นด้วย กับการจัดตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของรัฐบาล เนื่องจากว่า มีความล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดิน ในหลายๆประเด็น โดยเฉพาะ ผมจะชี้ให้เห็นในประเด็นของปัญหาสินค้าเกษตร ซึ่งรัฐบาลปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้ โดยเฉพาะเรื่องการจำนำข้าว การอภิปรายของผมในวันนี้จะแสดงให้เห็นถึงความล้มเหลวของการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินของรัฐบาล เพื่อให้รัฐบาลได้ตระหนักถึงข้อบกพร่องผิดพลาด และปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในหลายขั้นตอน และที่สำคัญที่สุดผมจะแสดงให้เห็นว่าชาวนาและชาวไร่ถูกกดราคาผลผลิตทางการเกษตร ถูกเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนผู้เสียภาษีทั่วประเทศ เสียประโยชน์ โดยการอภิปรายของผมนี้จะเป็นการติเพื่อก่อ ท่านประธานที่เคารพโดยเฉพาะมาตราที่สิบหก ของกระทรวงพาณิชย์ที่ได้ตั้งงบประมาณไว้ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย แปดสิบ เจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท เป็นที่ทราบกันดีครับว่ากระทรวงนี้ได้สร้างความลำบากใจให้กับท่านนายกรัฐมนตรีให้กับรัฐบาล เนื่องจากว่า มีหลายๆเรื่องที่กระทรวงนี้ได้กระทำผิดพลาดบกพร่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนำข้าวที่มีการทุจริตกันในหลายขั้นตอน ตลอดจนสินค้าอุปโภคบริโภคที่มีราคาปรับตัวแพงขึ้นทุกวันจนมีวลีติดปากอยู่ในขณะนี้ว่าแพงทั้งแผ่นดิน ถึงกระนั้น ทางรัฐบาลก็ได้มี แนวคิดมีนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยการจัดร้าน ถูกใจ นะครับจัดร้านถูกใจเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แต่ การกระทำดังกล่าวก็ยังมีข้อผิดพลาดมีข้อบกพร่องโดยสินค้าที่นำไปขายนำไปจำหน่ายที่ร้านถูกใจนั้นสินค้าบางชนิด โดยเฉพาะข้าวเป็นข้าวที่เสื่อมคุณภาพบ้างก็เป็นข้าวที่เป็นข้าวเน่าซึ่งวันนี้ ผมจะแสดงให้ทางสภาให้ทางประธานได้รับทราบนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รัฐบาล ได้กำหนดค่าจัดการบริหารเรื่องโครงการรับจำนำข้าวไว้ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ล้านบาท กระผมได้กล่าวหารัฐบาลว่ารัฐบาลล้มเหลวในการดำเนิน โครงการนโยบายนี้ โดยเน้นหลักที่การจำนำข้าวด้วยเหตุผลที่ว่าท่านหลอกชาวนา ท่านหลอกแบบเนียนๆครับ หลอกคล้ายๆกับโฆษณาเครื่องดื่ม บำรุงกำลัง ที่มีป้ายฉลากเขียนเตือนไว้ข้างขวดว่าห้ามดื่มเกินวันละสองขวด เด็กและสตรีมีครรภ์ไม่ควรดื่มตัวเล็กๆครับ ท่านประธานครับท่านหลอกอย่างไรบ้างครับตัวอย่าง ตอนหาเสียงรัฐบาลก็บอกว่า จะรับจำนำข้าวทุกเมล็ดทำไปทำมาก็มีมติครม.มติกขชเมื่อวันที่สิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ว่ายกเลิกจำนำข้าวสิบแปดสายพันธุ์ ขณะที่พี่น้องเกษตรกรได้ลงมือทำนาได้ลงมือปลูกข้าวไปแล้ว ท่านลักไก่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพ ท่านจะยกเลิก ท่านจะมีแนวคิดมีนโยบายอย่างไรท่านต้องบอกชาวนาล่วงหน้า อย่างน้อยก็ก่อนที่ชาวนาจะลงมือในการเพาะปลูกผลเสียหายจะได้ไม่เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวนา นี่แสดงให้เห็นนะครับว่าที่ท่านบอกว่าจำนำข้าวทุกเมล็ดจึงไม่เป็นความจริง ท่านประธานครับ ข้อต่อไปครับที่แสดงว่าท่านได้หลอกชาวนานั่นก็คือ ตอนกำหนดนโยบายท่านบอกว่า รับจำนำที่เกวียนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ขอถามหน่อยครับว่า มีชาวนาในประเทศไทยท่านไหนบ้าง ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเต็มๆจากรัฐบาล ความจริงแล้ว คนของท่านจากกระบวนการในการรับจำนำของท่าน มีทั้งกดทั้งบีบชาวนาจนทำให้ชาวนาทั่วประเทศไทยไม่ได้จริงไม่ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตามที่ท่านได้บอกไว้ ท่านประธานครับ ต่อไปรัฐบาลจะกำหนดพื้นที่ในการเพาะปลูกจะกำหนดโซนนิ่ง ผมก็อยากเสนอนะครับ เสนอให้รัฐบาลวิเคราะห์และพิจารณาให้ดี เนื่องจากว่าเกษตรกรทั่วประเทศไทย มีพื้นที่ในการปลูกข้าวกระจายอยู่ทั่วประเทศ หากท่าน กำหนด การรับจำนำข้าวเฉพาะบางพื้นที่ก็จะส่งผลกระทบในอีกหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทย ท่านประธานครับนอกจากนั้น พี่น้องเกษตรกรชาวนายังมีปัญหาได้รับเงินล่าช้า และอีกประการหนึ่งรัฐบาลได้กำหนดว่าเดี๋ยวนี้เกษตรกร ต้องจำนำข้าวด้วยตนเองท่านประธานครับภาคเหนือภาคอีสาน โดยเฉพาะที่เพชรบูรณ์บ้านผม การรับจำนำการปลูกข้าวของพี่น้องเกษตรกร ส่วนใหญ่จะเป็นรายย่อย ปลูกกันพื้นที่ไม่มากครับเอาไว้ บริโภคเองส่วนหนึ่งที่เหลือก็เอาไว้ขาย ดังนั้น ข้าวที่เหลือไว้ขายก็จะมีประมาณสองตันสามตันห้าตันบ้างเมื่อก่อนเรายังรวมกลุ่มเกษตรกรไปเข้าโครงการรับจำนำเนื่องจากว่าพื้นที่สถานที่ในการรับจำนำของรัฐบาลไม่ได้มีในอยู่ทุกพื้นที่อยู่ทุกอำเภอจึงต้องรวมกลุ่มกันไป ต่อจากนี้ไปครับรัฐบาลต้องให้ พี่น้องประชาชนชาวนานำจำนำข้าวด้วยตนเอง ท่านประธานครับนอกจากนั้นยังไม่รวมการทุจริตคอร์รัปชันในหลายขั้นตอนตัวอย่างสดๆร้อนๆครับเมื่อเช้านี้ มีพี่น้องชาวนา จากจังหวัดอยุธยา อำเภอบ้านแพรกครับ โทรมาบอกว่า ขณะนี้มีเจ้าหน้าที่เร่ซื้อใบประทวนในราคาเกวียนละห้าร้อยบาท ที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดอยุธยาเพื่อสวมสิทธิ์ เจ้าที่ชื่อจิรายุนามสกุลไปหาเอาเองนะครับ ท่านประธานครับนอกจากนั้นยังมีปัญหาการเวียนเทียนข้าวจนทำให้ข้าวเสื่อมคุณภาพ แล้วทีนี้ข้าวเสื่อมคุณภาพรัฐบาลเอาไปไหนครับ ผมขอยกตัวอย่างครับ สองตัวอย่างว่าข้าวเสื่อมคุณภาพรัฐบาลเอาไปไหน หนึ่งข้าวเสื่อมคุณภาพรัฐบาลนำไปใส่ถุง แจกครับ โครงการข้าวสารช่วยเหลือประชาชน จะเป็นถุงลักษณะแบบนี้ นี่คือช่องทางที่หนึ่งที่ รัฐบาล นำข้าวเสื่อมคุณภาพออกจากโกดังไป ท่านประธานที่เคารพในถุงนี้ท่านจะเห็นข้าวสารที่มีลักษณะสีเหลือง นะครับแล้วก็มีเมล็ดหักแล้วก็มีข้าวที่เป็นฝุ่นและเต็มไปด้วยมอดนะครับ อีกอันหนึ่งครับ อีกประการหนึ่งข้าวเสื่อมคุณภาพรัฐบาลเอาไปไหน รัฐบาลเอาไปใส่ถุงขายครับ ใส่ถุง ร้านค้า ถูกใจเพื่อขายให้กับพี่น้องประชาชนในเบื้องต้นที่ผมได้กราบเรียนท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับ ข้าวเหล่านี้ ข้าวเหล่านี้มีทั้งข้าวเสื่อมคุณภาพและข้าวเน่า อันนี้คือถุงที่เป็นข้าวเน่านะครับ ซึ่งถุงนี้ ถุงนี้เน่าจริงนะครับท่านประธานครับเต็มไปด้วยเชื้อรา
เดี๋ยวนะท่านยุพราช จ่าประสิทธิ์มีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อ หกสิบเอ็ด การอภิปรายในครั้งนี้เป็นเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แต่ผู้อภิปรายลุกขึ้นมาอภิปรายเนี่ยยังไม่ได้พูดเรื่องงบประมาณเลยไปพูดเรื่องข้าวสารข้าวสารผมก็ได้รับแจกไม่มีมอดไม่มีเสีย นะครับซึ่งกล่าวให้ร้ายรัฐบาลให้ประธานวินิจฉัยด้วยครับ
คืออย่างนี้เมื่อกี้คุณยุพราชก็ขึ้นมาพูดถึงมาตราที่สิบหกนะเกี่ยวกับกระทรวงพาณิชย์ก็ให้พูดไปก่อนเดี๋ยวผมให้รัฐมนตรีตอบนะครับรัฐมนตรีได้จดไว้ทุกประเด็นแล้วเชิญนะ
ครับท่านประธานที่เคารพผมยุพราช บัวอินทร์สสจากจังหวัดเพชรบูรณ์พรรคประชาธิปัตย์ท่านประธานที่เคารพครับนี่คือข้าวเน่าคือข้าวที่ขึ้นรา ยืนยันนะครับว่าเน่าแล้วก็ขึ้นราจริงๆซึ่งสาเหตุจากการขึ้นรานะครับท่านประธานอาจจะเกิดจากการที่มีความชื้นผ่านเข้าไปในถุง ท่านประธานครับ แต่ตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นครับ ตรงนี้สามารถอาจจะเกิดขึ้นได้ จากการที่มีการกองเก็บที่ไม่ดีพอแต่ท่านประธานครับมาดูอีกถุงหนึ่ง ถุงนี้ครับท่านประธานครับข้าวมีลักษณะจับตัวกันเป็นก้อน หรือเขาเรียกว่ารังหนอนครับ ขออนุญาตท่านประธานนะครับเดี๋ยวผมจะฉีกให้ดูนะครับ ข้าวที่มีลักษณะเป็นรังหนอนจะเป็นอย่างนี้ครับท่านประธาน ซึ่งข้าวที่เป็น เป็นรังหนอนนะครับไม่ได้เกิดจากความชื้น แต่เกิดจาก กระบวนการในการรักษา
แล้วยุพราชครับเชิญจากสิประท้วงเรื่องอะไร
ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ผมต้องประท้วงผู้อภิปรายตามข้อหกสิบเอ็ด ไม่ทราบว่าผู้อภิปรายได้ขออนุญาตท่านประธานในกรณีที่ ได้นำวัตถุมาเสนอต่อสภาแล้วหรือยัง และที่ประเด็นสำคัญที่สุดนี่ ผมเองก็เคยดูและเคยซื้อในร้านค้าธงฟ้าร้านค้าของพาณิชย์ไม่มีเน่าแบบนี้นะฮะ
เอาละครับเดี๋ยวผมวินิจฉัยท่านนั่งลง ท่านยุพราชได้ขออนุญาตใช้ วัตถุมาแสดงในสภาเรียบร้อยแล้วครับผมได้เซ็นอนุญาตไปแต่ว่า เดี๋ยวให้รัฐมนตรีตอบ นะฮะข้าวเดี๋ยวเขาไปขายแต่ว่าถ้าข้าวเน่าเขาไม่มีคนซื้อคุณเฉยๆไว้อ่ะจะจบละเชิญท่านยุพราช
ครับท่านประธานที่เคารพผมยุพราช บัวอินทร์จากจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ผมกราบเรียนในเบื้องต้นนะครับว่าผมติเพื่อก่อให้รัฐบาลได้รับทราบว่าปัญหาอย่างนี้เกิดขึ้นจริงและผมไม่อยากให้ปัญหาเหล่านี้นะครับเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะท่านประธานคิดดูสิครับว่าคนที่ได้รับแจกข้าวถุงนะครับคนที่ได้รับแจกข้าวถุงส่วนใหญ่ก็เป็นคนจนและเป็นผู้ที่ประสบภัย คนที่มาซื้อข้าวจากร้านถูกใจส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย อยากจะลดค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตประจำวันแต่เขาต้องมาเจอกับอย่างนี้ครับ รังหนอนข้าวซึ่ง ไม่ได้ผ่านการรักษาคุณภาพข้าวจากกระบวนการจำนำข้าวของรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ นี่คือตัวอย่างทั้งหมดที่ผมจะได้นำเรียนกับท่านประธาน อีกเรื่องหนึ่งครับจะขอฝากรัฐบาลนี้นะครับเรื่องข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ในฐานะที่ผมเป็นสสเพชรบูรณ์และเป็นสสภาคเหนือซึ่งเป็นแหล่งเพาะปลูกแหล่งผลิตข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญของประเทศไทยท่านประธานที่เคารพชาวไร่ข้าวโพด นะครับ ในประเทศไทยมีทั้งสิ้นประมาณ สี่แสน ครัวเรือนนั่นหมายความว่ามีชาวไร่ข้าวโพด ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งล้านเศษเศษนะครับเนื้อที่การเพาะปลูกของประเทศเราก็มีประมาณเจ็ดล้านไร่ผลผลิตก็ประมาณห้าล้านตัน ท่านประธานครับ ผมกล่าวหาท่านนะครับว่ารัฐบาล ไม่ได้ให้ความสำคัญของชาวไร่ข้าวโพด โดยการละเลยและไม่มีการเตรียมความพร้อมรัฐบาลนี้ลอยตัวครับนี่คือข้อกล่าวหาของกระผม รัฐบาลนี้หักหลังชาวไร่ข้าวโพดนับล้านคน ท่านประธานครับโดยการยกเลิกนโยบายประกันรายได้ เมื่อสมัยรัฐบาลที่แล้ว สมัยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ ได้มีนโยบายประกันความเสี่ยงให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดทั่วประเทศ ท่านประธานครับ แต่พอรัฐบาลนี้ได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน ท่านยกเลิกการประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพด โดยไม่มีนโยบายอื่นใดมารองรับ ท่านยกเลิกนโยบายจำนำประกันรายได้ของข้าวของมันสำปะหลัง ท่านมีนโยบายมารองรับโดยการรับจำนำข้าวรับจำนำมันสำปะหลัง แต่ข้าวโพดท่านไม่มี ราคาดีราคาที่พี่น้องเกษตรกร ได้รับและอยู่ได้ในสองปีที่ผ่านมา เนื่องจากว่าราคาข้าวโพดในตลาดโลกดีครับท่านประธาน แต่ท่านประธานที่เคารพเกษตรกรก็ต้องการความมั่นใจเกษตรกรก็ต้องการความมั่นคง รัฐบาลจะรู้ได้อย่างไรล่ะครับว่าปีนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราคาข้าวโพดจะไม่ตกต่ำท่านประธาน ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีหลายท่าน วันนี้ ท่านสุขภาพดี ทำไมท่านต้องทำประกันชีวิตทำไมท่านต้องทำประกันอุบัติเหตุ หลักคิดเดียวกันครับ กับพี่น้องเกษตรกร เขาก็อยากจะได้รับ ความมั่นคงในอาชีพของเขา เขาก็อยากจะได้รับความมั่นคง ในรายได้ของเขาเช่นเดียวกัน มีหนำซ้ำครับ ยกเลิกนโยบายประกันความเสี่ยงแล้ว รัฐบาลยังมีของแถมให้ชาวไร่ข้าวโพดทั่วประเทศไทยอีก โดยมีมติครม.นำเข้าข้าวโพดจากประเทศลาวและประเทศกัมพูชา โดยไม่จำกัดจำนวน สิ้นสุดเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้ ยังไม่พอใจครับ ขยายเวลาไปจนสิ้นเดือนสิงหาคม โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่ง ส่งต่อประเทศที่สาม สองรักษาเสถียรภาพราคาอาหารสัตว์ผมเข้าใจดีครับว่าการรักษาเสถียรภาพราคาอาหารสัตว์นั้นมีผล ต่อราคาเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูราคาไข่ไก่ในประเทศ รัฐบาลจึงจำเป็นที่จะต้องรักษาราคา ให้พี่น้องประชาชนไม่เดือดร้อน แต่ในขณะที่ท่านนำเข้าข้าวโพดมา สามสี่ เดือนจนถึงปัจจุบันนี้ เป็นยังไงล่ะครับท่านประธาน ผลเป็นยังไงครับ ผลก็คือประเด็นที่หนึ่งเกษตรกรไม่ได้รับประโยชน์ รัฐบาลเป็นผู้กำหนดอุปทานหรือ supply ในตลาด และแน่นอนครับตามหลักคิดทางเศรษฐศาสตร์เมื่อสินค้ามีในตลาดมากราคาก็จะลดลง ส่วนผู้บริโภคเองแล้ว ข้ออ้างที่ทางรัฐบาลบอกว่านำข้าวโพดมาเพื่อรักษาเสถียรภาพราคาอาหารสัตว์นั้นไม่จริง เพราะวันนี้ราคาเนื้อสัตว์ราคาไข่ไก่ได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเรื่องนี้ผมผมจึงอยากนำเรียนท่านประธานครับ ว่าให้แก้ไขปัญหา ให้ดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ข้าวโพดอย่างทั่วถึงและก็เป็นธรรม อีกเรื่องหนึ่งที่จะนำเรียนรัฐบาลนำเรียนท่านประธานก็คือว่า เรื่องปุ๋ยยาราคาแพงผมอยากให้ทางรัฐบาลเข้ามาแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง ท่านประธานที่เคารพผมอยากเรียนว่าหากรัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาให้พี่น้องชาวไร่ข้าวโพดถือว่ารัฐบาลทอดทิ้งพี่น้องชาวไร่ข้าวโพดให้เผชิญชะตากรรมตามลำพัง ไม่รักษาสัญญาที่ว่า จะดูแลคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรให้ดีขึ้นขอบพระคุณครับ